สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่องเดโรกราฟสำหรับข่าวใหญ่ๆในช่วงสัปดาห์นี้ยังการเปิดตัวร่างสุดยอดของก็อตชาร์ดและการกลับมาของเอโวโตผมก็ได้พูดกันเอาไว้แล้วสำหรับคลิปนี้ก็จะมาเก็บตกเรื่องราวที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้กันนะครับ เรื่องแรกก็จะเป็นข่าวลือเพิ่มเติมของคาเมนไรเดอร์ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ KAMEN RIDER GAVV กับภาพสเกจส่วนหัวของ Kamen Rider GAVV ที่แหล่งข่าวบอกว่าค่อนข้างมีความใกล้เคียงกับของจริงกันมากที่สุด ที่ผมว่าน่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องสีที่ถึงแม้จะเป็นสีม่วง แต่ก็ไม่ได้เป็นสีม่วงโทนเดียว เป็นการไล่สีกันซะมากกว่า รูปนี้ผมว่าหลายๆคนอาจจะกำลังมองว่าดูโล้นๆกันไปหน่อย แต่ผมคิดว่าพอของจริงออกมาก็น่าจะมี detail เยอะขึ้น ตามสไตล์ของหมวกไรเดอร์ตามภาคที่ผ่านๆมานะครับ ถัดมาก็ยังคงอยู่กันที่ภาพสเกจคราวนี้เป็นในส่วนของ driver กันบ้าง ซึ่งก็ยังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการ แต่ก็เรียกกันว่ากาวุ driver ซึ่งรูปร่างก็ออกมาใกล้เคียงกับรูปตัดแปะที่เคยออกมาก่อนหน้า แต่เราก็จะได้เห็นรูปทรงของ monster ที่เป็นเข็มขัดกันมากขึ้น ดูแล้วก็มีความคล้ายกบนะครับ ในส่วนช่องว่างที่ปากก็น่าจะเป็นช่องสำหรับการใส่ไอเทมที่เป็นขนมกันเข้าไป ส่วนที่หมุนดูแล้วก็ไม่น่าจะแตกต่างจากของบิลและข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเข็มขัดก็คือ รูปแบบการเชื่อมต่อของไอเทมกับตัวเข็มขัดในรอบนี้ จะเป็นรูปแบบใหม่ที่บอกกันว่าจะทำให้ผู้เล่นไม่สามารถแฮกเสียงออกมากันได้ง่ายๆ ซึ่งแหล่งข่าวก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันมานะครับว่าการเชื่อมต่อของไอเทมกับเข็มขัดของ Kamen Rider GAVV จะมีลักษณะคล้ายกับแคปซูล monster จากอุลตร้าแมนเมบิอุสที่ในส่วนด้านล่างของไอเทมที่เป็นลักษณะของขนม จะมีแผงวงจรเล็กๆ เพื่อเชื่อมต่อกับเข็มขัดและเล่นเสียงต่างๆ ที่อยู่ในเข็มขัด ซึ่งรูปแบบนี้ก็จะทำให้การแฮ็กน่าจะยากกันในระดับหนึ่ง แต่แหล่งข่าวก็ได้พูดประเด็นถึงลูกเล่นที่คล้ายๆกันนี้ ที่ถูกเอาไปใช้ใน Vital Bracelet ที่บอกกันว่าส่วนที่เป็นทองเหลืองไม่ถึงปีก็ขึ้นสนิมกันแล้ว แต่ของรอบหลังๆ ก็มีคุณภาพดีขึ้นกว่าเดิมอยู่ ก็คงต้องหวังว่า Kamen Rider GAVV จะไม่เจอปัญหาแบบเดียวกันสำหรับข้อมูลอื่นๆที่ออกมาเพิ่มเติม ก็จะบอกกันว่าขนมที่จะออกมาในช่วงแรกก็คือ เยลลี่ มันฝรั่ง ช็อกโกแลต เฟรนช์ฟราย มัชเมลโล่ และอมยิ้ม ซึ่งในปีนี้ของเล่นแบบชิ้นใหญ่จะกลับมาขายอีกครั้ง ซึ่งก็จะเป็นหุ่นยนต์รูปแบบอมยิ้ม ถัดมาก็เป็นเรื่องราวของ spin-off ที่ปล่อยมาเอาฮาในวัน April Fool แต่กลายเป็นว่าทำจริงกันซะงั้นกับโทคุโซเซนไตเดกะเรนเจอร์วิททอนโบโอเจอร์ที่ยันมะจากคิงโอเจอร์จะได้มาพบกับสองสาวจากเดกะเรนเจอร์สำหรับไทม์ไลน์ของตอนนี้เราก็จะเห็นได้ว่ายันมะยังคงมีผมสีฟ้าอยู่ ก็แปลว่าเกิดก่อนการ time skip สองปี ส่วนเดกาเรนเจอร์ก็อยู่ในช่วงของหนังครบรอบ ยี่สิบ ปี Fireball Booster สำหรับเนื้อเรื่องก็ยังไม่ได้เปิดเผยอะไรกันมาก แต่ก็ได้มีการบอกว่าในตอนนี้จะมี Dekapink ถึงสองคน ซึ่ง Dekapink อีกคนก็จะมีชื่อเรียกว่า Dekapink โซโนนิหรือ Dekapink คนที่สอง ซึ่งพอฟังจากชื่อก็คงจะร้องเอ๊ะกันเลย เพราะ Dekapink คนที่สองก็จะรับบทโดยคุณมิยาสกิอามิสะผู้เคยรับบทโซโนนิจากดงบราเธอร์ส ซึ่งในตอนนี้เธอก็จะมารับบทเป็นมือปราบที่มีชื่อว่าฮาสกิเทน ตัวละครอีกคนที่จะมีบทบาทในตอนนี้ก็คือด็อกกี้ครูเกอร์หรือเดกามาสเตอร์นั่นเอง แต่ในตอนนี้เราก็น่าจะไม่ได้เห็นเขาแปลงร่างกันนะครับโทคุโซเซนไตเดกาเรนเจอร์วิททอนโบโอเจอร์จะเริ่มสตรีมมิ่งผ่านทางแอป ที ที เอฟ ซี ในช่วงฤดูร้อนปีนี้ ซึ่งที่มาของ spin-off ตอนนี้ก็มาจากการที่คุณอาโอโตะวาตานาเบะผู้รับบทยันมะเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาตกหลุมรักจัสมินหรือเดกาเยลโล่เมื่อครั้งที่เขาได้ดูเดกาเรนเจอร์ในตอนเด็กๆ ก็เรียกว่าเป็น spin-off สานฝันกันก็ได้นะครับ แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง หน้าตาและเข็มขัดของ Kamen Rider GAVV เบื้องต้น ดูน่าสนใจกันหรือเปล่า และลูกเล่นของเข็มขัดที่ออกมาการชาวแฮกจะ work กันหรือไม่ ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ